วิธีเปลี่ยนของธรรมดาให้ลูกค้ายินดีจ่ายแพง อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าเพิ่มราคาในใจของลูกค้าให้สูงขึ้นก่อน สมมุติว่าสินค้าของเราเนี่ยราคา สองพัน บาท แต่ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าราคาของเราเนี่ยมันน่าจะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง คือราคาในใจของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับลูกค้าก็จะรู้สึกว่าของเราแพงถูกไหมเขาก็จะไม่อยากซื้อถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาในใจของลูกค้าเนี่ยให้อยู่ได้ที่ สามพัน บาทอ่าแต่เราขายจริงเราขายแค่ สองพัน บาท เขาก็จะรู้สึกว่าของเราเนี่ยมันไม่แพงเลยมันคุ้มค่า สิ่งที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาในใจตั้งแต่แรกเห็นนับ ก็คือแพคเกจจิ้งครับ ลูกค้าเห็นแล้วว่าสินค้าตัวเนี้ยถ้ามันอยู่ในกล่องที่มันพรีเมียมที่มันดูดีที่มันสมราคาเนี่ยเขาสามารถที่จะยอมรับได้โดยอัตโนมัติว่ามันสามารถจะขายแพงได้ แต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มความแตกต่างของแพคเกจจิ้งเนี่ยให้มากกว่านั้นนะเราสามารถที่จะใส่เทคโนโลยีเข้าไปบนแพคเกจจิ้งของเรานะเข้าไปบนกล่องสินค้าของเรา เพราะลำพังแค่แพคเกจจิ้งหรูๆธรรมดาเนี่ยใครๆก็ทำได้นะครับ แต่การใส่เทคโนโลยีเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ใครก็ทำได้ครับ ในยุคนี้เนี่ยมันก็มีเทคโนโลยี เอ อาร์ นะครับหรือว่า Augmented Reality ทำให้เราสามารถจะฝังคอนเทนต์เข้าไปบนแพคเกจจิ้งของเราเลยนะครับลูกค้าได้รับแพคเกจจิ้งของเราแล้วได้รับสินค้าของเราแล้ว เขาสามารถจะหยิบมือถือขึ้นมาสแกนบนแพคเกจจิ้งของเรา แล้วก็จะเห็นคอนเทนต์พิเศษ เห็นคอนเทนต์ลับที่เราซ่อนเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสามมิติ หรือว่ารูปแบบวิดีโอรูปแบบคลิปเสียงเนี่ยเราก็สามารถจะทำคอนเทนต์เนี่ยฝังเข้าไปได้ ตัวอย่างของบริษัทใหญ่นะครับที่ใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ ในการทำการตลาดเนี่ยก็คือ IKEA นะครับเขามีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเลยในการที่จะให้ลูกค้าดาวน์โหลดไปแล้วก็เลือกเฟอร์นิเจอร์จากในแอปนั้นนะจากนั้นลูกค้าก็จะเอาไปส่องไปสแกนในห้องของตัวเองนะทดลองวางสินค้า ทดลองวางเฟอร์นิเจอร์ ทดลองวางโต๊ะตู้เตียงนะว่ามันเข้ามุมพอดีไหมว่าลูกค้าชอบไหมนะนี่ก็คือวิธีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ ในการทำการตลาด ซึ่งถ้าลูกค้าเห็นแล้วชอบเห็นแล้วถูกใจทันทีก็สามารถจะสั่งซื้อได้ทันที มันเหมือนเป็นการให้ลูกค้าได้ทดลองเอามาใช้จริงที่บ้านแล้วอะนะในการใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ เข้าช่วย เพราะงั้นสำหรับเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็สามารถจะทำคอนเทนต์ฝังเข้าไปบนแพคเกจจิ้งของเราได้นะอย่างเช่นคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์อาจจะใส่เป็นวิดีโอแนะนำตัวเองนะเป็นแนะนำแบรนด์แนะนำสินค้าเนี่ยหรือว่าจะใส่คลิปเสียงในการทักทายลูกค้า หรือว่าแนะนำวิธีการใช้งานของสินค้าตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน มันก็จะช่วยสร้างความแตกต่างให้กับแพคเกจจิ้งของเราได้นั่นเองครับ นี่ก็คือวิธีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ กับสินค้าของคุณนะครับ ช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณให้สูงขึ้น ช่วยเพิ่มมูลค่าราคาในใจของลูกค้าให้สูงขึ้นได้นั่นเองครับ